มาถึงแล้ว มันสิบ่หวั่นใส่โอ่งบ่ลูก <laughs> มันสิบ่หวั่นใส่โอ่งบ่ เซียน พากันเซียนโอ่งไปหาล้อ ไปหานั่นอีก เทโลดน้ำ เออ เออ ไปไว้ใต้ท้องรถก่อน <laughs> ปลอดภัย เอาขึ้นลูกขึ้นเด้อ ปลอดภัยเด้อ คุณตาคุณยายเอ้ย มาฮอดบวกฮอดวังแล้วเด้อ โอ้ เยี่ยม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  เออ เสียนใส่ลูก เสียนใส่ เออ ให้มันฉาก เออ เอาแป้นฮองลูกให้มันเที่ยง นี่เด้ ต่อทั้งพี้สั้นๆ นี่ก็มีนี่ อยู่ฝัก อันหนึ่งแปะๆ อยู่หม่องนี่ หำ หำ อันหนึ่งอยู่ทางนี้ หำ นี่ต่อหนึ่งสั้นๆ อยู่นี่นะ มันสิมีอันแปะอยู่ เพีย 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 ส้นเสาเพีย นี่แม่ว่าอันนี้สิคักอยู่นี่ ใหญ่โพดบ่ นี่ นี่ ตัวน้ำแม่นี่สิพอดีนี่ นี่ นี่ เท้า นี่ อันนั้นมันสูงโพด อันนี้คดีการได้หั่น หาเบิ่งส้นเสาส้นหยังอยู่เทิงหม่องก่อสร้างก็มี พี้ส้นหนึ่งเสาหวา เออ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มากู้ชีพ รู้เรื่องกระเบื้องเล่า รู้ลาหมาเห่า ได้การได้รถเครนมา เพิ่นมาปักไว้ให้ อ.สมพลน่ะ เพิ่นปักไว้สี่แจค่ะ
เออ เพิ่นเมือเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่ว่า
เออ สิให้เขาตั้งไส
เอาละ หม่องเพิ่นปักไว้ละ
เออ ยายหมอลาวบ่รู้ ลาวเอานอนไว้ ลาวเมืออาลาดได้บ่ติ
อ๋อ มาเห็นหลักนี่สงสัยนี่แหละติ
เออ ก็บ่เข้าใจเลย เห็นหลักน่ะ สี่ บ่ต้องอธิบายก็เข้าใจ เออ ไปหาหมอไสวะ บ่ อ๋อ
ท้อง ท้องเสีย
ไผ อ๋อ นึกว่าแม่บักเต้ย
แม่เต้ยนี่ต้องนั่น
ไปกินหยังเมื่อวานนี่จังท้องเสีย ไปหาผึ้ง ไปตีผึ้ง
ไปตีผึ้ง ผึ้งยักษ์
ไม่ แม่บักเต้ยเว้าให้ฟัง
ตีผึ้งมาแล้วก็
กินหยังล่ะ
ต้องไปกินของเสีย ของบ่ฮ้อนน่ะนะ
แจ่วเจอว่าติ
อ๋อ ค่านั่นบ่
เขาเช็ดเที่ยงๆ ให้ เนี่ย
มันค้ำมันบันได
โอ้ มันค้ำบันไดมัน โอ้ มันคาบันได มันต้องเฮ็ด ต้องเทอันนั้น บัดนี้ต้องเทแผ่นซีเมนต์ขึ้นไปหามันได้บัดนี้ เพราะว่ามันเอาออกมาจากแผ่นซีเมนต์ ปูเตี้ย ปูเตี้ย พี่ได้ส้นเสาอันหนึ่ง ปูเตี้ย พุ่น